ครับ วันนี้นะครับผมอาจารย์ Somsak Lekkoksung สาขาวิชาคณิตศาสตร์ คณะวิศวกรรมศาสตร์ จะได้นำเสนอคลิปวิดีโอการเรียนการสอนในหัวข้อลำดับและอนุกรม ซึ่งคลิปวิดีโอนี้จะขออนุญาตกล่าวถึงลำดับก่อนนะครับ ลำดับมีด้วยกัน 2 ประเภท นั่นคือลำดับจำกัดนะครับ แล้วก็ลำดับอนันต์นะครับนะก่อนอื่นจะแนะนำเกี่ยวกับลำดับจำกัดก่อนเราจะดูยังไงนะครับลำดับนะครับจะเขียนนะครับ วางตัวเลขนะครับโดยยึดถืออันดับเป็นหลักนะครับ จะสังเกตว่านะครับในสัญลักษณ์นี้จะใช้ a ห้อย 1 อย่างเงี้ยเรียกว่าเทอมที่1นะครับ a ห้อย 2 เรียกว่าเทอมที่ 2 แล้วก็นะฮะไปสิ้นสุดที่ a ห้อย n นะครับ ถ้ามี a ห้อย 1 เราก็จะเรียกว่าเทอมที่1นะครับ ส่วน a ห้อย n เราเรียกว่าเทอมที่ n เขียนว่าลำดับจำกัดมันก็จะมีเทอมสิ้นสุดนะครับตัวอย่างเช่นนะครับลำดับนี้นะครับเทอมที่ 1 ก็คือ 2 เทอมที่ 2 ก็คือ 4 แล้วก็เทอมสุดท้ายก็คือ 200 นะครับ อีกลำดับหนึ่งเรียกว่าลำดับอนันต์หรือลำดับไม่จำกัดนะครับจะเขียนคล้ายๆกันกับลำดับจำกัดนะครับ แต่ว่าเราก็จะเพิ่มนะครับ สังเกตดูนะครับ ก็มีเทอมต่อไปเรื่อยๆ ก็คือคอมมาจุดๆๆนะครับ โดยที่นะครับเราจะโชว์เทอมที่ n ไว้นะหรืออาจจะเรียกเทอมที่ n ว่าเป็นเทอมทั่วๆไปนะครับ อย่างเช่นว่า 2 4 6 แล้วก็เทอมที่ n ก็คือ 2n นะครับ ลักษณะนี้เราก็จะเรียกว่าเป็นลำดับอนันต์หรือลำดับจำกัดครับผม ในหัวข้อนี้จุดมุ่งหมายในการศึกษา เราจะโฟกัสที่ลำดับอนันต์นะครับ ให้นักศึกษาพิจารณานะครับลำดับที่มีเทอมที่ n หรือเทอมทั่วไปเป็น an นะครับ เราสามารถที่จะเขียนแทนลำดับนี้ด้วยสัญลักษณ์นี้นะครับ โดยเอาเทอมทั่วไปหรือเทอมที่ n นะครับมาเป็นตัวแทนของลำดับ แล้วก็อยู่ภายใต้วงเล็บปีกา ในหนังสือบางเล่มนะครับ อาจจะมีดัชนีนะครับ เป็นตัวบ่งบอกว่าเป็นลำดับอนันต์นะครับ ตัวอย่างเช่นนะครับลำดับนี้นะครับ 2 4 6 แล้วก็มีเทอมทั่วไปคือ 2n เราก็จะเขียนแทนด้วยนะครับ ด้วยตัวนี้นะครับ โดยเอาเทอม ทั่วไปภายใต้วงเล็บปีกานะครับ นะนักศึกษาลองพิจารณาดู พฤติกรรมของลำดับ 2 ลำดับนี้นะครับ โดยลำดับแรกนะครับ คือลำดับ ตัวนี้นะครับ ถ้าเมื่อไหร่ที่จำนวนเทอมเพิ่มขึ้นนะครับ โดยไม่มีที่สิ้นสุด หรือเพิ่มขึ้นนะครับ เป็น ไปถึง infinity เห็นว่าพฤติกรรมของลำดับนี้จะ เข้าใกล้ อนันต์นะครับ เรา จะเรียกลำดับในลักษณะนี้ว่านะครับเป็นลำดับลู่ออก นะครับ ลองมาดูอีกลำดับหนึ่งนะครับ ลำดับนี้นะครับผม เมื่อไหร่ที่เราพิจารณาเทอมที่ มากมากนะครับ หรือเทอมจำนวนเทอมเข้าใกล้อนันต์ นะ จะสังเกตว่านะฮะลำดับนี้นะครับ มุ่งสู่ศูนย์นะครับ นั่นหมายความว่าจะมีขอบเขตด้านบนนะครับเป็นศูนย์นะครับ เราจะเรียกลำดับ ที่มีลักษณะอย่างนี้ว่าเป็นลำดับลู่เข้า นะครับ มีคำถามว่านะครับถ้าเกิดว่าเรา มี <coughs> เครื่องมืออื่น ที่ใช้บ่งบอกว่า ลำดับนั้นนะครับลู่เข้าหรือลู่ออกไหมนะครับเราก็มีทฤษฎีในการบ่งชี้นะครับ นะเพราะฉะนั้นก็จะขึ้นหัวข้อการทดสอบการลู่เข้านะครับ กำหนดให้นะครับ ลำดับตัวนี้นะครับเป็นลำดับใดๆ แล้วนะฮะเราจะกล่าวว่าลำดับนั้นลู่เข้านะครับ เราก็ต้องมาดูว่าลิมิตของ นะเทอมทั่วไป หรือลิมิตของ an เมื่อ n เข้าใกล้อนันต์เนี่ยหาค่าได้นะครับ และเราจะกล่าวว่านะครับลำดับลู่ออก นะครับ ถ้าเกิดว่าลิมิตนะครับหาค่าไม่ได้ การที่ลิมิตของ an เมื่อ n เข้าใกล้อนันต์หาค่าไม่ได้ เราจะดูยังไงครับ นั่นก็คือดูได้อย่างง่ายๆ นั้นคือ ผลลัพธ์ของลิมิตจะมีค่าเป็นอนันต์หรือไม่ก็ลบอนันต์ นะครับ ตัวอย่างเช่นนะครับลำดับที่มีเทอมทั่วไปเป็น n นะครับลู่เข้าหรือลู่ออก เราจะใช้เครื่องมือตัวนี้นะครับมา เป็นตัวอธิบายนะครับ เห็นว่าลำดับ นี้นะครับมีเทอมทั่วไปหรือ an เป็น n โอเคนะครับ แล้วก็ take limit นะครับ จะเห็นว่าผลลัพธ์ของลิมิตเป็นอนันต์นะก็อย่างที่กล่าวนะครับ นั่นหมายความว่าลิมิตนี้หาค่าไม่ได้ พอลิมิตนี้หาค่าไม่ได้นะส่งผลทำให้ลำดับที่มีเทอมทั่วไปเป็น n ลู่ออก หรือบางครั้งนะครับ อาจจะพูดว่านะครับเป็น divergent นะครับ ต่อไปมาดูลำดับอีกลำดับหนึ่งนะครับ ที่มีเทอมทั่วไปคือ 1 ส่วน n นะครับ ถามว่าลู่เข้าหรือลู่ออก เช่นเดียวกับตัวอย่างข้างต้นนะครับ เรามี an นะครับเท่ากับ 1 ส่วน n นะครับแล้วก็หาลิมิตนะครับของ 1 ส่วน n มีค่าเป็น 0 อันนี้คือลิมิตนะครับมีค่านะครับ ก็คือหมายความว่าลิมิตนี้หาค่าได้นะครับ โดยทฤษฎีด้านบนเราก็จะกล่าวว่าลำดับนะครับ 1 ส่วน n ลู่เข้า หรือนะครับ convergent ตัวอย่างต่อไปเราจะมาพิจารณาลำดับที่มีเทอมทั่วไปนะครับ อยู่ในรูปของซับซ้อนนะครับ เช่นว่าตัวอย่างนี้นะฮะจงหาลำดับของ ln n ส่วน ln วงเล็บ ln n ว่าลู่เข้าหรือลู่ออก เราก็พิจารณาในทำนองเดียวกันนะครับเทอมทั่วไปนะครับคือ an นะครับก็เท่ากับ ln n ส่วนด้วย ln วงเล็บ ln n นะครับงั้นเราก็ take limit นะครับ an เมื่อ n เข้าใกล้อนันต์ เราก็จะได้ลิมิตนะครับของ ln n ส่วนด้วย ln วงเล็บ ln n เมื่อ n เข้าใกล้อนันต์ พอเราทดสอบนะครับเบื้องต้นโดยการแทน n ด้วยอนันต์หรือ infinity เราก็จะได้อยู่ในรูปของอนันต์ส่วนด้วยอนันต์นะครับ คราวนี้นะครับ เมื่อจำลองการ take limit มีค่าเป็นอนันต์ส่วนอนันต์เราจะต้องแก้ปัญหานะครับโดยการใช้เครื่องมือที่เรียกว่ากฎของโลปิตาลนะครับเราจะต้องหาลิมิตให้ได้นะครับ แต่กฎของโลปิตาลนะครับนะฟังก์ชันนะครับที่เราจะพิจารณามันจะต้องต่อเนื่องนะครับ แต่ว่าฟังก์ชันของเรานะครับไม่ต่อเนื่อง เนื่องจากว่า n ของเราเป็นจำนวนนับนะครับ เราก็นะครับ <coughs> เปลี่ยนแปลงนะครับโดเมนของฟังก์ชันให้เป็นจำนวนจริงนะครับ แล้วก็ <coughs> แทน x เข้าไปใน n นะครับ แทน x เข้าไปใน n เสร็จแล้วก็นะฮะให้ x เป็นจำนวนจริงนะครับ เมื่อฟังก์ชันนะครับมันต่อเนื่องแล้ว เราก็สามารถที่จะใช้กฎของโลปิตาลได้กฎของโลปิตาลก็คือ diff ตัวบนแล้วก็มา diff ตัวล่างนะครับ ตัวนี้นะครับเห็นว่า diff ตัวเศษนะครับ ก็ใช้สูตรตัวนี้นะครับ แล้วก็เช่นเดียวกันนะครับ diff ตัวส่วนนะฮะก็คือใช้สูตรเดียวกันนะครับ แต่ อยู่คนละรูปแบบนะพอเราหาอนุพันธ์ได้แล้ว เห็นว่า diff ตัวเศษก็คือ 1 ส่วน x diff ตัวส่วนก็คือ 1 ส่วนด้วย ln x นะครับก็ diff ln x ใช่ไหมครับ ซึ่งนะฮะผลลัพธ์ที่ได้เมื่อทำการ diff ตัวเศษแล้วก็ตัวส่วนเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็คือชุดนี้นะครับ แล้วก็พิจารณาว่ามีตัวไหนที่ตัดทอนกันได้ เห็นว่า ln x ก็ตัดกับ 1 ส่วน x ใช่ไหมครับ ที่เหลือนะครับ เราก็จะได้เป็นจัดรูปแล้ว เราก็จะได้เป็นลิมิตของ ln x เสร็จแล้วเราก็หาค่าลิมิตนี้จะมีค่าเท่ากับอนันต์นั่นหมายความว่าลิมิตของ an เมื่อ n เข้าใกล้อนันต์นะครับ มันหาค่าไม่ได้ เพราะฉะนั้นเราก็สรุปได้ว่าลำดับนี้มันลู่ออกหรือ divergent ต่อไปจะเป็นตัวอย่างสุดท้ายที่เราจะมาพิจารณากันนะครับอยู่ในรูปของรากที่ n ของ n นะครับ ถามว่าลำดับรากที่ n ของ n นี้ลู่เข้าหรือลู่ออก เช่นเดียวกันนะครับ เรามี an เท่ากับ n ยกกำลัง1ส่วน n ซึ่ง1ส่วน n นี้คือรากที่ n นะครับ เวลาเราจะดำเนินการอะไรก็ตามนะครับ เราก็ต้องเปลี่ยนรากต่างๆ ให้อยู่รูปของเลขยกกำลังโอเคนะครับ เราก็ take limit พอเรา take limit นักศึกษาดูด้านขวามือของเครื่องหมายเท่ากับตัวนี้นะครับ ถ้าเราสมมติว่าเราแทน n ด้วยอนันต์นะครับ เราก็จะได้เป็นอนันต์ยกกำลัง1ส่วนอนันต์ ซึ่งเท่ากับอนันต์ยกกำลัง0นะครับ โดยตัวนี้ในการหาค่าลิมิตนะครับ เราจะต้องนะฮะประยุกต์กฎของโลปิตาลนะครับ ก็คือจัดรูปต่างๆ แล้วก็ใช้กฎของโลปิตาลมาดำเนินการนะครับ ซึ่งเห็นว่านะครับ เราอยู่ในรูปของนะครับอนันต์ยกกำลังศูนย์นะครับทำยังไงล่ะครับให้กำลังมันนะครับตัวนี้นะครับลงมาข้างล่าง ซึ่งรูปแบบนี้เราก็ต้องใช้สมบัติของลอการิทึมนั่นหมายความว่าเราจะ take นะครับ ln เข้าไปทั้งสองข้างนะครับ พอ take ln เข้าไปสองข้างแล้วนะครับ เราพิจารณาด้านขวามือของเครื่องหมายเท่ากับก็คือชุดนี้นะครับ เราก็นะครับโดยทฤษฎีต่างๆนะครับ ในของจำนวนจริง เราก็สามารถที่จะสลับระหว่างฟังก์ชันลอการิทึมแล้วก็นะครับลิมิตตัวนี้นะครับสลับได้นะครับ คือผลลัพธ์จะมีค่าเท่ากันนะครับ พอเรา take ln เข้าไปข้างในแล้วนะครับเห็นว่าไอ้ตัวนี้นะครับเราก็สามารถที่จะใช้สมบัติของลอการิทึมได้นะครับนั่นหมายความว่าไอ้ตัวนะครับ ก็สามารถที่จะมา ย้ายมาอยู่ด้านหน้าของ ln นะครับ รูปแบบก็จะเป็นลักษณะบรรทัดนี้นะครับ แล้วก็จัดรูปนะฮะ พอจัดรูปแล้วนะครับ ถ้าเราแทน n ด้วยอนันต์เข้าไป นักศึกษาจะเห็นว่านะฮะจะอยู่ในฟอร์มของอนันต์ส่วนอนันต์ ซึ่งเราก็จะใช้กฎของโลปิตาลนะครับ มาจัดการเห็นไหมครับ จากตัวบนนะครับมาตัวล่างอันนี้นะครับ เราจะเปลี่ยนรูปแบบนะครูก็เลยบอกว่ามันต้องใช้ประยุกต์ของกฎของโลปิตาลนั่นเองนะครับ เสร็จแล้วเราก็นะครับ <coughs> diff ตัวบน diff ตัวล่างนะครับ อย่างที่กล่าวในตัวอย่างที่ผ่านมานะฮะเราต้องเปลี่ยน n ให้เป็น x แล้วก็ x ตัวนี้จะต้องเป็นอะไรครับจำนวนจริงใช่ไหมครับ เราถึงจะใช้กฎของโลปิตาลได้นะครับ ก็ผลลัพธ์ที่เกิดจากการหาอนุพันธ์นะครับ ก็มีค่าเท่ากับ0นะครับ มีค่าเท่ากับ0อันนี้คือรูปแบบที่ง่ายๆแล้วครูก็จะนะครับ เราจะได้ว่า ln วงเล็บนะครับ ln วงเล็บนะครับลิมิตของ an เมื่อ n เข้าใกล้อนันต์เท่ากับ0ไอ้ตัวนี้เราไม่สามารถที่จะบอกได้ว่าลำดับของเรามันเป็นยังไงนะครับ เพราะว่านะครับเราต้องพิจารณาเพียงแค่ไอ้ตัวที่ไฮไลท์สีเหลืองไว้เท่านั้นนะครับอันนี้เรามีฟังก์ชันของ ln มานะครับแล้วก็ยังไม่สรุปไม่ได้ เราทำไงให้เจอ ln an เรามีเครื่องมือหนึ่งที่นะครับมีเป็นความสัมพันธ์ระหว่างลอการิทึมแล้วก็ exponential นะครับก็คือตัวเนี้ยนะครับ ln สี่เหลี่ยมเท่ากับสามเหลี่ยม แล้วจะได้ว่าสี่เหลี่ยมเท่ากับ e ยกกำลังสามเหลี่ยมนะครับเราก็มองนะครับโดยใช้เครื่องมือนี้จากตัวบนนะครับ เราก็จะได้ว่าลิมิตของ an เมื่อ n เข้าใกล้อนันต์เท่ากับ e กำลังศูนย์หรือเท่ากับ1นะครับ จากความหมายเนี้ยนะครับ ความหมายที่ได้กล่าวไว้เนี้ยนะฮะมันก็หมายความว่าอะไรครับ มันก็หมายความว่านะครับลำดับรากที่ n ของ n ลู่เข้าหรือ convergent นะครับ ตัวอย่างนี้จะเป็นตัวอย่างสุดท้ายจะเห็นว่าในกระบวนการการทำของเธอ <coughs> ในกระบวนการในการกระทำนะครับ นักศึกษาจะต้องมาพิจารณาว่าเทอมทั่วไปมันอยู่ในรูปไหน เราจะต้องใช้เครื่องมืออะไรนะครับในการดำเนินการนะครับ ซึ่งเราก็มีโจทย์ต่างๆที่สามารถที่หาดูได้ในเอกสารนะครับมากมายนะครับนักศึกษาสามารถที่จะเข้าไปศึกษาแล้วก็ไปดูใน YouTube อย่างเงี้ยก็มีให้นักศึกษาได้เห็นนะครับสำหรับครูก็ขอจบคลิปนี้นะครับด้วยตัวอย่างนี้ สวัสดีครับ